ยามยางอยู่แต่ว่าแดงจึงคือสินงามงามสินงามงามแต่
อืม ครับโอ้ โอ้ ครับ
อืม
หาบหาบใต้ไปเล็บโป่งไว้แล้วถามพอเอาไม่ย่าไปเปลี่ยนจักตองสองตองนั่นเป็นยังก็เลยว่าจัง
ครับ
เขาเลยหูดออกมาเขาว่าเสียงย่ายเขาเลยว่าเดี๋ยวย่ายไล่มดออกก้อนมดมันจ่อหลายไปนะเขา
อืม
ค่ะ
เฮ็ดจีนเฮ็ดรุ่งสิล่ะ
ครับ
อันชีดชีดมดออกนะเสด็จขึ้นมันแกงแล้วหามเอ้ย
อืม
ว่าตีห้าหก
<laughs>
ยาวที่ซ้ำนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ปันน่ะนะ
อืม
อืม
ว่าได้ตีตัวได้สิบ้านเลขที่เขา
อ่ะบ้านเลขที่เท่าไหร่
หกสาม
หกสาม
โอ
โอ้้
บ้านเลขที่หกสาม
ครับ
เจียวเท่านั้น
อ่าตีตามบ้านเลขที่เขานี่
ค่ะ
แม่น
ครับผม
แต่ว่าบ่มีคนเปลี่ยนมัน
อืม
ผู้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 สอดจีนออกไล่หมดด้วยสองคนก็ตาย
ครับ
นางทั้งเงี้ยสามคนก็ตาย
อืม
เป็นยังจะมีคนตายเมื่อแถวซุ่มสดไปใส่จะเมื่อสิเนาะ
ครับ
พ่อจะคนตาย
อืม
อืม
แต่ว่าแต่ว่ายายเจียงเลขเด้
อืม
จ้ะ
เมื่อ ที่ลอตเตอรี่สองเจ็ดเจ็ดสองเลขไปเจียง
อืม อ่า
จังได้ฝันแบบนี้ล่ะ
จังในฝัน
จังได้จังมาพอจะคนตายเอา
อืม
เลขตัวใดบัตรนี่ประทัดได้เอาเลขตัวใดว่าตัวใดก็หกสามนี่ล่ะ
ครับอืม
ตอนเป็นบ้านเลขที่เนาะ
ครับ
ค่ะ
คือว่าได้ลอตเตอรี่
แม่
สองเจ็ด
แม่น
สองเจ็ดหรือเจ็ดสองแม่
สองเจ็ดเจ็ดสองเอากลับกันย่างละใบเนี้ย
เอาว่าได้ทั้งสองเจ็ดเจ็ดสอง
เมื่อย่างละใบ
แล้วก็เลยไปเสี่ยงฝัน
ไปเจียงและบางฝันเกี่ยวเฮียหลังนี้
โอ้เกี่ยวกับเฮียนหลังนี้
แต่ว่าคนตายคนเปลี่ยนบ่มีบัตร
อืม
อ่า
ยังจะมีคนตาย
ครับ
บ่แม่นมันเข้าหรอบ่แม่เลข
จากจังว่าเชียงตัวนี้ล่ะ
อืม อืม
ก็หมายว่าย้ายเชียงเหล็ก
อืม
ได้ไปฝันเกี่ยวเฮียหลังนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามีแต่คนตาย
อืม
คนเป็นไปใช้ที่เมื่อจูเห็นดอกเขามีแต่คนตายเลยว่าสันดอก
ครับ โอ้
เลข
อืม
แต่บ้านเลขที่เพิ่นหกสิบสาม
หกสาม
ครับ โห เอาแม่ ไอ้ฝันคมเก่าเที่ยวฝันที่แรกนะ ได้แต่ปลาคอ
อัน เออย่ายย่ายตีทุ่งเงินเขาตีแปดหาเหมือนเด้
ได้หักปลาคอ อ่ะ
นี่ย่ายตีผู้เดียว
มี
หาเจ็ดเจ็ด
มีมี เอฟ ซี อ่ะก็มีตีมาอยู่บางคนก็ว่าหาแปดบางคนก็หาเจ็ดอ่า
เนี่ย นั่นน่ะนี่ค่ะนี่
อ่าอ่าครับเนี่ย
ยี่ว่านี่เขาก็ตีเอาหาแปดเด้อ
หาแปดเป็นบอก
นี่ก็ย่ายตีผู้เดียวหาเจ็ด
อืม
เออหาเจ็ด
แต่หนูก็คิดว่าหาเจ็ดคือกันเพราะว่าปลาคอนเป็นเจ็ด
นั่นล่ะมันมีดุกนะ
แม่น
อืม
ค่ะ
ข้ามลงไปบวชข้ามนี่เนาะเอาลงไปทางนี่ก็ป่าก็ป่าก็ป่าอังสินะ
ครับ
ค่ะ
นั่นเป็นปลาคอปลาเข็งไปอีสิแม่
อืม อืม
ค่ะ
ปลาดุกบ่พอจักตัว
คันเป็นปลาดุกก็เป็นแปดเนาะเพราะว่าปลาดุกมันบ่มีเจ็ด
ย่ายเลยตีเอา แม่น แม่น
ค่ะ
ยายตีปลาคอนะแต่ว่าปลาเข็งนี่ ก็เป็นเจ็ด
อ่า
แม่นค่ะ
โอ้แต่ไอ้
แล้วก็เจ้าตีแปดหาแบบนี้
ครับ
ยายมันตีหาเจ็ด
อ่า
ตีก็คือกันเนาะ
แต่ได้ลอตเตอรี่สองเจ็ดเจ็ดสองไปเสี่ยง
อย่างแย่ แม่นมาเสียง
โอ้บัตรมาฝันอีกกันวะแม่
นี่ละเลยมาฝันนี่ละ
โอ้ ไปหาบหินกับทราย
เออหาบก็บ่หนักนะหาบลงมาเฉยไหมื
อ มหาบหินกับทรายเฮียนหลังนั้นคือว่า
ค่ะ
อยู่ใกล้วัดบ่
แม่นเดี๋ยวนี้เป็นที่วัดเลย
อืม เป็นที่วัดเลย
อืมเขาเจ้ายกให้วัดแล้ว
อืม
แต่มันเป็นเฮียนเก่าสมัยใดอยู่แล้วก็เจ้าขายวัดเมื่อแล้วอยู่
ครับ โอ้เสียง เสียงเลขเสียงลอตเตอรี่สองเจ็ด
แม่น
สองเจ็ดเจ็ดสองด้วยครับท่านผู้ชม
เออแล้วได้ได้ฝันเกี่ยวนี่แหละ
ได้ได้ฝัน โอ้ แต่ว่าแม่ใบตีเป็นบ้านเลขที่หลังนั้น
อืม
แม่น
หกสาม อื
แต่ว่าเสียงเลขอีหลี
ม ครับ
เสียงเลขนี่แหละลอตเตอรี่สองใบ
อืม ครับผม
กลับไปก็มา
อืม
เลขเลขสองเจ็ดเจ็ดสองเสียงกันนะวะ
อ่าสองเจ็ดเจ็ดสองครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เลขฝันบางที่ละ
โอ้เฮียนหลังนั้น
ไอ้เจ้าขายวัดหมดแล้ว
อ่า ขายวัดไปแล้วแต่ว่าให้เจ้าตากซีนบ่
ตากชิ้นแห้งไหม
โอ
แต่มันแปลกจะงามเถอะชิ้นเข้าเจ้าไหม
้ ครับอืมเอาแต่ว่าหินกับทรายนั่นคือไปอยู่ทั้งเฮียนนะแม่
จักเป็นกองท้องกอง
อืม
แต่ว่าหาบลงมาบ่หนัก
อืม
หาบได้เฉย
อืม ครับ
หาไม่ขั้นก็น่าพนะ
อืม
ไม่ขั้นมันสอดด้วยมันเห็นจอบเกียได้หาบมา
ครับ
ค่ะ
หาบลงมาเพิ่นมันปอกเขากำลังกู้สิ้นกู้เป็นกู้
อืม อ่า
นี่ก็ซุ่มตายวันเฮียหลังนั่นล่ะ
เฮียนหลังนั้นหลัง
ตายเมื่อเดียวได้เฮียหลังตายอีหลี
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังแต่หลานเหลนแต่ว่าซุ่มเจ้าพ่อเจ้าแม่ตายแล้ว
ครับ ตายแล้วอืม
มันเลยบ่ยังเป็นคน
อืม
ค่ะ
อืม
ความจริงตายอีหลีตายเมื่ออีหลี
ครับ อืม
แล้วแม่ใบสิจุดธูปบ่คะเนี่ย
จุดอยู่พุ่นละวันที่นั่นพุ่นละ
อ่า
แล้วก็หัดเนาะ
เอางวดนี้พ่อเพิ่นจะไปขออยู่วัดอีกบ่แม่
ค่ะ
จักไม่รู้
<laughs>
แล้วเราเหมือน ที่ลอตเตอรี่บ่ซื้อเฮาได้บานมื้อนั้น
อ่า
ค่ะ
ของยายซื้อหกสามเราซื้อหาสองบานเอา
ห้าสองโอ
ดวงไผดวงมัน
้
ค่ะ
อ่า
<laughs> ผู้นั้นซื้อ
แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิไปอยู่ที่บ่าวเฒ่า
ครับ อืม
เจ้
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปอยู่
คุยกับพ่อเพิ่นมันพ่อเพิ่นมาจะไปอยู่
เจ้
ค่ะ
ใกล้ๆมือพ่อเพิ่นจะไปอยู่
ใกล้ๆมือพ่อว่าจะไปว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่าพ่อเพิ่น
สิแม่นละสิเพิ่นสิขอมือนั่นพุ่นละ
อ่า อ่าครับแม่
ไปเลยบอกว่าอย่าไปขอวันธรรมดาได้ไปขอวันพาโลดยามแลงไป
ครับ
บอกเล่า
ครับ
ค่ะ
ขอวันพาเด้อ
อ่าแม่แต่ว่าบ้านเลขที่แม่ตีเป็นบ้านเลขที่เพิ่นมันบอก
อืมหกสาม
หกสาม
คือแม่นง่ายๆนี่แหละมันบ่หลายตัว
หกสามเลย ครับ
ค่ะ
ผู้ใดซื้อบ่ซื้อก็บ่ซื้อก็บ่ได้จะด่ากันเด้อ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็รอเบิ่งเลขธูปนำเนาะค่ะแม่ใบเนาะ
มันหลายงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
หกงวดเจ็ดงวดแล้วเจ็ดงวดแปดงวดว่าหั่นล่ะ
ครับ
คันแม่นเข้างวดนี้เป็นงวดที่เก้าเด้อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขธูปบ่ฟาดจักงวด
อืม เลขทูบในมาผ่านนะแม่
อืม
<laughs> งวดที่แล้วก็หาสามงวดก้อนก็
เข้าทุกงวด หกหนึ่ง
หกหนึ่งโอ
อืม้
ครับผมเนี่ยแหละกะ
เข้าอีหลี
จังรอครับเดี๋ยว เลขทูบแม่ใบเดี๋ยวมาหาแม่เพิ่นอีกที่หนึ่งตอนนี้กะมีถามเขามาหลายครับว่าเห็นมาหาแม่ใบเนี่ยครับว่าเพิ่นฝัน ฝันหยังอีกบ่นี่แหละครับแม่เพิ่นก็ฝันฝันอีกครับ
เออ
คือว่าได้ลอตเตอรี่สองเจ็ดเจ็ดสองนะแม่เนาะไปเสี่ยง
เออ ก็มาเสียง
กับฝันตามที่แม่เพิ่นเล่าความฝันให้ฟัง
เออ
ครับ แต่ว่าแม่เพิ่นตีบ้านเลขที่เพิ่นคือว่าบ่ให้ตียากเอาบ้านบ้านเลขที่เลยเนาะ
แล้วตีย่างแล้วนอนมีตัวโคโลตัวเดียว
ค่ะ
ครับอืม
ไอ้จังเฮียนหลังเจ็ดสองนี่เนาะ สิ่งเต็มเฮียนเขาเจ้าเขาก็เตียวเจ็ดสองมา
ค่ะ
ครับ
มันบอกเจ็ด
เจ็ดอ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่ตีเจ็ดหนึ่ง
มันหนึ่งเจ็ดเนาะ อืม
แม่ตีเจ็ดหนึ่งมันก็
มันเลขที่เขาเจ็ดหนึ่ง
อ่าก็เจ็ดหนึ่งเลย
อืม
ครับ โอ้แต่ว่าฝันงวดนี้มีเนื้อน้ำ
นี่เนี่ยที่เนี่ยแหงได้วันนี้
เนื้อแห้งโอ้เดี๋ยวไปเห็นแดงใจไว้หรือเปล่าแม่
ไว้บ่อนเลี้ยวไปแล้วเห็นจะเห็นแล้วลงขั้นใดมาแมนพอเลยห้าวเย้าชุดผุน
อืม อืม ครับ
ตากสินอย่างมางามแต่แดงจึ้งครึ่งก็ตากไว้
อืม อืม
แต่ว่าได้ขอเขาเนาะมันงามแล้วเขาเลยว่าเดี๋ยวคนย่าไล่หมดออกก้อนพนัก
อืม
แล้วเขาให้บ่ค่ะแม่
เอาวันหายแล้วเขาจะหายอยู่แต่ว่าจะ
โอ้
อืม
เดือดก่อน
ครับ
ก็จ้างค่าขวดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เอาเลยว่าโอ้ยจะนอนอยู่นอนกินนอนฝันคักเนาะ
ครับ เอาแม่และสองเจ็ดได้มันได้ใส่ก็ได้ไปซื้อเอ่อลอตเตอรี่
โอ้ยยายเตะเขากูเรียกเก้าวังหันบ่ออก
อ่า ครับ
ได้เลยสื่ออีกกันนะ
ซื้อลอตเตอรี่สองเจ็ดมาเสียง
แม่
กับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เขามาขายลองมันก็น่างวดนี้
อืม กับอืม
ค่ะ
ไม่ซื้อเลยมาเสี่ยงจังเลยฝันเกี่ยวเฮียหลังนั่นล่ะ
อืม ครับ
หลักที่ว่าได้ป่าได้ได้ซื้อไว้บ่แม่
อันนี้บ้านได้ซื้อ
อืมเลขป่ายังบ่ซื้อ
บ่บ้านซื้อเลยเรียกตัวนี้บ้านซื้อ
ค่ะ อืม
บ่มักเป็นหกสามเด้อบานนี้มาพอตัวหกสามมักคัก
อืม
โอ้
ว่าก็จะมักมันมีสิน
อืม
ค่ะ
เจ้าของได้หาบ
ฝัน <laughs> มาคักคือหกสามเน้นมาครับ
แม่แม่ได้หาบไหม
กับ
หาบกินกับข้าวไผมันสิบ่หนักอันนี้บ่หนักแม่หาบมันมาเสย
อ่า อืมแม่นเลยแม่แล้วก็ฝัน
คือว่ามันสิเป็นลางพุ่นเลยล่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะแนวทางความฝันนะคะ มีเขามีหลุดนะคะก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้กับทางช่อง แม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ